เรามาถึงสนามชัยนาท Khaoplong Stadium แล้วนะครับผม นี่จะเป็นจุดขายตั๋วของทีมเหย้านะครับ วันนี้เรามาถึงเร็วนะครับผมก็เลยพาชมบรรยากาศรอบๆสนามเขาพองนะครับผม ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ โปสเตอร์หน้าสนามจะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะครับนักเตะบางคนก็ออกกันไปแล้วนะครับผมก็ยังติดป้ายกันอยู่นะฮะ วันนี้เรามาเดินดูสนามฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม มีตั้ง ขายคูโบต้ากันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเร็วนะครับผมเลยชมบรรยากาศด้านหน้าสนามนะครับผม แฟนบอลเจ้าบ้านก็เริ่มทยอยกันเข้ามานะครับตอนนี้ประมาณ 4:50 นะครับผม ตอนนี้ด้านข้างสนามนะครับผมฝั่งหลังประตูนะครับผมก็จะมีของขายเยอะแยะอยู่นะครับผม เหล้าบุหรี่ของกินอะไรมีหมดนะครับผม สามารถมาหาซื้อได้ข้างสนามนะครับใหม่มาเลย
นาทีแล้วมันสั้นไป
ไม่ได้เลย
เหลือนิดเดียวเอง
หนุ่มหล่อสองท่านนะครับผม
ครับ ได้แต้มเดียวนะ
ใหม่ คลิปครับคลิป อะไรครับ
เก็บผมด้วย
แฟนคลับก็ทยอยกันเข้ามานะครับผม มีแฟนบอลมากันไกลครับผม มาจากภาคตะวันออกกันเลยทีเดียว สาวๆก็มีอยู่ฝั่งหลังประตูทีมเยือนนะครับผม เคย จะเป็น ซุ้มขายของนะครับผมของสโมสรเรา
ซื้อให้ทับทิมดิใส่เลย
ซื้อเลยซื้อเลย
สีขาว
สวมใส่สวมเลย
ตัวเล็กไปหรือเปล่า
นี่นะคะเดี๋ยวนะคะ
เขาจะมาหัวเสียไหม
หัวเสียไหม
เอาเสียเอาเสีย ใส่ตัวอะไร ห้อนก็
เอาไม่ได้ใส่
เล็กไปไหนหมด
อยู่นู้นหมดครับผม
ได้เลยไหมคะ อันนี้เปิด
นี่ครับป้ายกวางครับผมสั่งทำเองเลยน่ารักจริงๆ
ใหญ่มาก
ขอบคุณครับ นี่ทีมเยือนเพิ่งขึ้นจาก180เป็น200นะครับผม
ประตูใหม่นี่ ยังได้ยัง น่าจะได้แล้วเพราะมันปิด แต่คงยังไม่ได้ลง วันนี้ไม่ได้คุยกัน
พี่ปูมาทานอีกแล้ว
ติดกันนิดเดียวนะ
โควต้าไทย